ในวันแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มเจ้าสาวกลับร่ำไห้ต่อหน้าผู้คน แต่ทันใดนั้นมหาเศรษฐีคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นกลางงานพร้อมพูดว่า ผมจะแต่งงานกับคุณ เสียงทุกอย่างในงานเงียบกริบ ทุกคนหันมามองเขาเป็นตาเดียว ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าสาวกับชายคนนั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยจะทำให้ทุกคนต้องขนลุก ใครกันแน่ที่พูดความจริง ใครกันแน่ที่โกหกตลอดมา และทำไมแหวนวงหนึ่งที่ถูกโยนทิ้งไปกลับมาอยู่ในมือเขาอีกครั้ง ตาบอลลูนที่มีคำพูดอยู่ด้านในเรื่องราวความรักที่กลายเป็นฝันร้ายจะจบลงอย่างไร กดดูให้จบแล้วคุณจะไม่ลืมเสียงสุดท้ายของเจ้าสาว เสียงดนตรีแต่งงานดังคลอเบาๆกลิ่นดอกกุหลาบขาวลอยคลุ้งทั่วห้องโถง แขกเหรื่อยิ้มแย้มถือแก้วไวน์ในมือ แต่ดวงตาของเจ้าสาวกลับสั่นไหว น้ำตาเริ่มรินบนแก้มขาวซีด มือที่ถือช่อดอกไม้สั่นระริก เจ้าบ่าวยืนข้างๆด้วยใบหน้าตึงเครียด เสียงกระซิบจากผู้คนเริ่มดังขึ้นทั่วงาน เกิดอะไรขึ้นใครบางคนพูดเบาๆกล้องถ่ายรูปหันมาจับภาพอย่างรวดเร็ว ไฟสปอตไลท์ส่องสะท้อนบนใบหน้าเจ้าสาว เธอก้มหน้าสะอื้น เสียงรองเท้าหนังดังกึกกึกบนพื้นหินอ่อน ทุกคนหันมองไปยังประตูทางเข้า ประตูไม้ใหญ่เปิดออกอย่างช้าๆชายคนหนึ่งในสูทสีดำก้าวเข้ามา สายตาทุกคู่จับจ้อง แสงไฟสะท้อนเงาร่างสูงสง่า ใบหน้าคมเข้มนิ่งเย็น รอยยิ้มจางๆที่มุมปากทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง เสียงหัวใจเต้นดังในอกตึกตึก เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวมือกำช่อดอกไม้แน่น ชายคนนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงทุ้มลึก ผมจะแต่งงานกับคุณ เสียงฮือฮาดังลั่นห้อง เจ้าบ่าวนิ่งงันมือปล่อยแหวนตกพื้น เจ้าสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด กลิ่นน้ำหอมราคาแพงในอากาศกลับจืดลงทันที สายตาทุกคู่มองไปยังชายคนนั้น เขาเดินตรงเข้ามา แต่ละก้าวช้าๆหนักแน่น ดวงตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว แววตาเจ้าสาวสั่นไหวระหว่างความกลัวและความไม่เข้าใจ เสียงกล้องถ่ายภาพดังแชะแชะ แขกบางคนเริ่มลุกขึ้นจากที่นั่ง แสงไฟกระพริบจากมือถือทั่วห้อง ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าเธอ เขายื่นมือออกไปช้าๆคุณจำผมได้ไหม เสียงของเขาทั้งอบอุ่นทั้งน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เจ้าสาวหอบหายใจสั้นๆ ความทรงจำเก่าแล่นกลับมาในหัว เสียงฝนตกในคืนนั้นเสียงร้องไห้ของใครบางคน แหวนวงหนึ่งที่เธอเคยโยนทิ้งลงแม่น้ำ มือของเธอสั่นระริก แขนของชายคนนั้นยังยื่นอยู่ตรงหน้า เธอมองตาเขาน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง และเสียงหนึ่งในหัวก็เริ่มดังขึ้นว่า มันเป็นไปไม่ได้เสียงเธอสั่น เธอก้าวถอยหลังอีกครั้ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นห้องสะท้อนก้อง ทุกสายตายังคงจับจ้อง ชายคนนั้นยังคงยืนนิ่ง ดวงตาเข้มข้นมองตรงไม่วาง รอยยิ้มบางๆที่ดูเหมือนอบอุ่น แต่กลับแฝงความเย็นเยียบอย่างประหลาด คุณเคยสัญญาไว้เขาพูดเบาๆเสียงนั้นดังก้องในหัวของเธอ เหมือนเสียงจากอดีตที่เธอพยายามลืม แต่ไม่เคยทำได้จริง เจ้าสาวสั่นสะท้าน เธอจำได้แล้ว คืนที่เธอหนีออกจากเมืองเล็กๆคืนที่เธอร้องไห้อยู่ข้างถนนและมีชายคนหนึ่งยื่นมือให้ เขาคือคนนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังจากมุมห้อง แขกบางคนเริ่มซุบซิบ บรรยากาศที่เคยหรูหรากลับกลายเป็นความอึดอัด อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ผมตามหาคุณมานานชายคนนั้นพูดต่อ เสียงเขานุ่มแต่มีแรงกดดันแฝงอยู่ในทุกถ้อยคำ คุณหนีไปโดยไม่บอกลา แต่วันนี้คุณจะไม่มีวันหนีได้อีก เจ้าสาวสะอื้น เจ้าบ่าวที่ยืนข้างๆเริ่มขยับเข้ามา แต่สายตาของมหาเศรษฐีกลับเฉียบคมจนเขาต้องหยุด ความเงียบกดทับทั้งงานจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน คุณต้องการอะไรเธอถามเสียงแผ่ว ความจริงเขาตอบทันที และคำตอบจากหัวใจของคุณ เสียงดนตรีที่เคยคลอเบาๆถูกปิด มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัว และเสียงฝนเริ่มตกลงมานอกหน้าต่าง หยดน้ำกระทบกระจกเหมือนจังหวะของโชคชะตา เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว เธอก้าวถอยอีกครั้งจนหลังชนโต๊ะเค้กแต่งงาน แผ่นน้ำตาลตกแตกกระจายบนพื้น แขกบางคนร้องเสียงหลงแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คุณยังรักผมไหมเขาพูดช้าๆเสียงทุ้มต่ำเต็มไปด้วยอารมณ์ เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลพราก แต่ริมฝีปากกลับพูดอะไรไม่ออก ชายคนนั้นยกมือขึ้นลูบผมเธอเบาๆสัมผัสนั้นทำให้ขนลุกซู่ กลิ่นน้ำหอมของเขากลิ่นเดียวกับในคืนนั้น กลิ่นที่เธอไม่เคยลืม คุณไม่เข้าใจเธอพยายามพูด ผมเข้าใจดีเกินไปเขาตอบ แววตาเขาเข้มขึ้นดั่งคนที่ถูกทรยศ คุณเลือกเงินชื่อเสียงและเขาเขาชี้ไปที่เจ้าบ่าว แต่คุณลืมว่าผมต่างหากที่ให้ชีวิตคุณเริ่มใหม่ เสียงคนพึมพำดังขึ้น เขาคือใครกันแน่ทำไมเศรษฐีถึงพูดแบบนั้น ข่าวลือเริ่มกระจายไปราวกับไฟไหม้ มือถือหลายเครื่องเริ่มถ่ายคลิปไว้ทุกมุม เจ้าสาวมองไปรอบๆเธอเหมือนถูกขังอยู่ในฝันร้าย ใบหน้าแขกแต่ละคนคือเงาดำที่จับจ้องเธอ แสงแฟลชแวบวับทำให้ทุกอย่างดูบิดเบี้ยว ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอพูดเสียงสั่น แต่คุณก็ทำเสียงเขาแทรกขึ้น เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกจนได้ยินเสียงลมหายใจ วันนี้ผมจะพาคุณกลับไป มือของเขาคว้าแขนเธอแน่น เสียงเจ้าสาวร้องเบาๆ เจ้าบ่าวรีบเข้ามาขวางแต่ถูกผลักจนเซ้มลง เสียงจานแตกกระจายทั่วพื้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากผู้หญิงหลายคน แสงไฟวุบวาบเมื่อระบบไฟสะดุด ดนตรีเงียบลงอีกครั้งเหลือเพียงเสียงฝนที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เธอมองหน้าเขาอีกครั้ง ในแววตานั้นมีทั้งความรัก ความแค้น และคำสัญญาเก่าที่ไม่เคยจาง และในวินาทีนั้นเองบางสิ่งในใจเธอก็เริ่มแตกสลาย เสียงในหัวเธอเริ่มสับสน เหมือนเสียงเรียกจากอดีตที่ดังขึ้นอีกครั้ง ภาพความทรงจำย้อนกลับมาอย่างรุนแรง คืนหนึ่งในตรอกมืดที่ฝนตกหนัก เธอในชุดเก่าขาดขาดยืนตัวสั่น ชายคนเดิมกางร่มให้และพูดเพียงว่า ผมจะดูแลคุณ เธอเคยยิ้มให้เขาในคืนนั้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความไว้ใจ แต่หลังจากวันนั้นทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป เธอจำได้ถึงคำสัญญาที่เขาบังคับให้พูด อย่าทิ้งผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอหัวเราะในตอนนั้นเพราะคิดว่าเป็นเพียงคำพูดเล่น แต่แววตาเขาไม่ได้ล้อเล่นเลยแม้แต่น้อย เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจากด้านนอก แสงสว่างแวบเข้ามาทำให้ทุกคนสะดุ้ง เจ้าสาวมองรอบตัว แขกบางคนเริ่มรีบออกจากงาน แต่บางคนยังยืนอยู่เหมือนถูกตรึงด้วยความอยากรู้ ชายคนนั้นยังจับแขนเธอไว้แน่น ผมรอวันนี้มานานมาก เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธที่ถูกกลั้นไว้ วันที่คุณจะได้สวมชุดแต่งงาน แต่ไม่ใช่กับใครคนอื่น เจ้าสาวพยายามสะบัดมือออก แต่แรงของเขาหนักแน่นราวกับเหล็ก ปล่อยฉัน เธอร้องออกมา เสียงเธอสั่นจนแทบขาดใจ เจ้าบ่าวลุกขึ้นอีกครั้ง อย่ามายุ่งกับเธอ เขาตะโกน แต่สายตาของมหาเศรษฐีกลับนิ่งเฉียบ คุณไม่รู้เรื่องเลยสักนิด เขากล่าวเสียงเย็น ผู้หญิงที่คุณแต่งงานด้วย เธอเคยสัญญาว่าจะเป็นของผมตลอดชีวิต เสียงฮือฮาดังไปทั่วห้อง ใครบางคนทำแก้วตกแตกเสียงดัง เจ้าสาวน้ำตาไหลพราก เธอส่ายหน้าพูดทั้งน้ำตา ฉันแค่เด็กที่ไม่มีทางเลือก เขาจ้องเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วคุณคิดว่าผมมีทางเลือกไหม วันที่คุณจากไปผมเกือบตาย ทุกสิ่งที่ผมสร้างวันนี้ก็เพื่อให้คุณกลับมาเห็น เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้นจนกลบทุกเสียง สายฟ้าแลบเข้ามาทางกระจกบานใหญ่ เงาของทั้งสองทอดลงบนพื้น เหมือนภาพในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ เธอกัดริมฝีปากแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา คุณเปลี่ยนไปเธอกระซิบ ไม่ใช่ผมที่เปลี่ยนแต่คุณต่างหาก เขายื่นมือขึ้นแตะหน้าของเธอ นิ้วสัมผัสทำให้เธอสะดุ้ง คุณจำได้ไหมตอนที่คุณบอกว่ารักผม เสียงเขาเบาราวกับกระซิบกลางพายุ เธอสั่นหัวน้ำตาไหลอาบแก้ม อย่าทำแบบนี้ มันสายเกินไปแล้วเขาตอบเบาๆเพราะผมรอคุณมานานเกินไป ทันใดนั้นเสียงหวีดจากแขกคนหนึ่งดังขึ้น เพราะชายคนนั้นชักแหวนทองคำขาวจากกระเป๋าเสื้อ แหวนวงเดียวกับที่เธอเคยโยนทิ้งแม่น้ำเมื่อหลายปีก่อน น้ำยังติดอยู่บนตัวแหวนเหมือนเพิ่งเก็บขึ้นมาเมื่อวาน เจ้าสาวกรีดร้อง ไม่นะมันเป็นไปไม่ได้ เขายิ้มช้าๆผมไปเอามันกลับมาเอง แสงฟ้าแลบอีกครั้งส่องให้เห็นประกายของแหวน ทั้งห้องเงียบสนิทราวกับเวลาหยุดหมุน เจ้าสาวยืนตัวแข็งมือสั่นไม่หยุด เขาค่อยๆยื่นแหวนออกมา คุณหนีจากคำสัญญาไม่ได้ เสียงเขาทุ้มต่ำแฝงความเศร้าและแรงแค้น คืนนี้คุณจะต้องกลับไปกับผม ฝนข้างนอกยังตกไม่หยุด เสียงลมพัดประตูไม้ดังเอียด กลีบดอกไม้ที่ประดับงานปลิวกระจาย เจ้าสาวมองไปรอบๆเหมือนหาทางหนี แต่ทุกคนในห้องกลับยืนเฉยราวกับถูกสะกด เธอก้าวถอยหลังทีละนิด จนไปชนเสาใหญ่ตรงกลางห้อง ชายคนนั้นก้าวตาม รอยยิ้มของเขาค่อยๆเปลี่ยน จากอบอุ่นกลายเป็นเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง คุณไม่เข้าใจหรอกเขาพูดช้าๆความรักของผมมันไม่ตายง่ายๆและในขณะนั้นเอง เสียงประตูอีกบานหนึ่งเปิดออกจากด้านหลังเวที เสียงบานประตูดังครืดช้าๆทุกสายตาหันไปยังทิศทางนั้นพร้อมกัน ลมเย็นพัดวูบเข้ามาจากทางเดินยาวด้านหลังเวที กลีบดอกกุหลาบปลิวกระจายทั่วพื้น แสงไฟบางดวงเริ่มกระพริบเหมือนจะดับ เจ้าสาวยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบไม่ไหว เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนจากด้านในประตู ใครเสียงหนึ่งจากแขกพูดขึ้นเบาๆเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด ชุดเดรสยาวสีเทาเข้ม เส้นผมยาวเปียกน้ำฝน ในมือเธอถือกรอบรูปเก่าๆที่แตกเล็กน้อย และในกรอบนั้นมีภาพของเจ้าสาวกับชายเศรษฐีคนนั้น เสียงกระซิบดังทั่วห้อง นั่นใครเธอรู้จักพวกเขาเหรอ ชายเศรษฐีหันขวับไปมอง ใบหน้าเขาแข็งค้างดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อ ไม่เขาพูดเบาๆ มันเป็นไปไม่ได้คุณ หญิงปริศนาคนนั้นยกกรอบรูปขึ้น เสียงเธอเย็นเยือกคุณลืมฉันแล้วเหรอ เจ้าสาวมองทั้งสองคนสลับกัน ลมหายใจของเธอขาดห้วง เธอเป็นใครเธอถามเบาๆหญิงคนนั้นยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นแปลกประหลาดจนขนลุก ฉันคือเจ้าสาวคนแรกของเขา เสียงในห้องเงียบลงทันที ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจจากใครทั้งนั้น ดนตรีที่ปิดไปแล้วกลับเงียบสนิทยิ่งกว่าเดิม ชายเศรษฐีก้าวถอยหลัง สีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ไม่คุณตายแล้วเขาพูดเสียงสั่น หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะของเธอเย็นเยียบจนแขกหลายคนขนลุก ฉันไม่ตายเธอกระซิบช้าๆแต่คุณต่างหากที่ฆ่าฉันในวันนั้น เสียงอื้ออึงดังจากกลุ่มแขก เจ้าสาวหันมองเขาด้วยความตกใจ คุณทำอะไรไว้กันแน่ ชายเศรษฐีไม่ตอบเขากำมือแน่นจนเส้นเลือดโป่งขึ้น หญิงปริศนาเดินเข้ามาเรื่อยๆร่างของเธอทิ้งรอยน้ำบนพื้น ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงหยดน้ำหยดใส่หัวใจของทุกคนในห้อง เธอยื่นกรอบรูปไปตรงหน้าเขา นี่คือวันที่คุณสัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป เขาสั่นศีรษะ ผมไม่รู้มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่แบบนั้นเหรอเสียงของหญิงคนนั้นแหลมสูงขึ้นเล็กน้อย วันที่ฉันตกลงจากหน้าผาคุณยืนมองเฉยๆ เสียงฝนข้างนอกดังหนักขึ้น สายฟ้าฟาดลงใกล้ๆอาคารจนแสงสว่างลอดเข้ามาในห้อง ทุกคนตกใจแต่ไม่มีใครกล้าขยับ เจ้าสาวถอยไปหลบข้างโต๊ะอาหาร มือเธอจับอกตัวเองแน่นหายใจแรง ชายเศรษฐีหันมาทางเธอ อย่าเชื่อสิ่งที่เธอพูดเขาพูดเสียงสั่น เธอตายไปนานแล้วผม หญิงคนนั้นพูดแทรกขึ้นฉันไม่เคยไปไหน ฉันแค่รอรอวันที่เขาจะได้ลิ้มรสความกลัวแบบที่ฉันรู้สึก เธอพูดพลางก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ อุณหภูมิในห้องลดลงทันตาเห็น แขกบางคนเริ่มสั่นบางคนรีบวิ่งออกไปที่ประตู แต่ประตูใหญ่กลับปิดสนิทเหมือนถูกขังไว้จากภายใน เจ้าสาวมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว เสียงลมพัดกลีบดอกไม้ลอยวนในอากาศ ชายเศรษฐีเริ่มถอยหลัง แต่หญิงคนนั้นกลับเดินเข้าหาเขาเรื่อยๆคุณคิดว่าความรักคือของเล่นเหรอ คุณให้ฉันสัญญาแล้วก็ผลักฉันตกลงไป วันนี้คุณจะต้องรับสิ่งที่คุณทำ เสียงของเธอดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพายุที่หมุนวนอยู่กลางอก ชายเศรษฐีเริ่มร้องขอหยุดผมขอโทษ แต่หญิงคนนั้นกลับยื่นมือเย็นเฉียบแตะที่แก้มเขา เขาสะดุ้งสุดตัว เย็นเขาพูดไม่เป็นคำ เพราะฉันไม่ได้มีชีวิตอีกแล้วเสียงเธอเบาแต่ชัดเจน เจ้าสาวยกมือปิดปากน้ำตาไหล เธอไม่รู้ว่าฝันหรือจริง เสียงของชายเศรษฐีเริ่มสั่นเครือ ผมผมไม่ได้ตั้งใจ หญิงคนนั้นมองเขาด้วยสายตาเศร้า แต่คุณก็ทำ และวันนี้ฉันมาเพื่อพาเธอไป ทันใดนั้นแสงไฟทั้งหมดดับลง เหลือเพียงเสียงฝนกระหน่ำจากภายนอก เสียงผู้คนกรีดร้องดังสะท้อนในความมืด และเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นคือเสียงกระซิบแผ่วเบาใกล้หูเจ้าสาวว่า ถึงตาคุณแล้ว เสียงนั้นเบาแต่เย็นเฉียบ ลมหายใจของเธอแข็งค้างทันที กลิ่นน้ำหอมแปลกๆลอยมากับสายลม เธอหันซ้ายหันขวาแต่ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น ใครพูด เสียงเธอสั่น ในความมืดมีเพียงแสงฟ้าแลบเป็นระยะระยะ ส่องให้เห็นเงาร่างของผู้คนที่ยืนค้างราวกับรูปปั้น แขกบางคนสลบอยู่บนพื้น บางคนยืนนิ่งไม่ไหวติงเหมือนถูกสะกด ชายเศรษฐีหายไปจากที่เดิม มีเพียงรอยเปียกของน้ำฝนที่ลากยาวไปถึงประตูด้านหลัง เจ้าสาวก้าวช้าๆตามรอยนั้นไป เสียงรองเท้าเธอสะท้อนในห้องโล่ง แต่ละก้าวเหมือนยิ่งพาเข้าใกล้สิ่งที่ไม่ควรเห็น เธอเดินผ่านเค้กแต่งงานที่หงายคว่ำ กลีบดอกไม้เกลื่อนพื้นราวกับเลือดสีขาว เสียงหยดน้ำจากเพดานดัง ติ๋งติ๋ง ทุกหยดทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เธอผลักประตูไม้บานใหญ่ เสียงบานพับดังลั่นก้อง ภายในเป็นห้องเก็บของมืดทึบ กลิ่นอับและกลิ่นสนิมตีขึ้นจมูก คุณอยู่ไหน เธอเรียก ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝีเท้าบางอย่างจากมุมห้อง เธอหันไปเสียงฝีเท้าหยุด แต่เมื่อเธอก้าวอีกก้าวเสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก เธอหยุดนิ่ง แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นเงาร่างของชายเศรษฐี เขานั่งอยู่บนพื้นพิงกำแพง เสื้อสูทสีดำเปียกโชกไปด้วยน้ำและคราบเลือดจางๆ พระเจ้า เธอพึมพำ เธอค่อยๆเดินเข้าไป คุณเป็นอะไร ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าเขาซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เธอ เธอยังอยู่ที่นี่ เขาพูดเสียงขาดห้วง เธอไม่ยอมไปไหนเลย ใคร เจ้าสาวถาม เขาส่ายหัวช้าๆ เจ้าสาวคนแรก ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาทางหน้าต่างแตก ม่านปลิวสะบัดเหมือนถูกมือมองไม่เห็นดึง กลิ่นดอกกุหลาบเน่าโชยมาแรงจนแทบหายใจไม่ออก เจ้าสาวเอามือปิดจมูกแต่สายตาเธอกลับจับจ้องไปยังมุมหนึ่งของห้อง ที่นั่นมีเงาของผู้หญิงยืนอยู่ ผมเธอยาวเปียกแนบใบหน้า ชุดเดรสสีเทาที่เคยเห็นเมื่อครู่ตอนนี้ดูซีดขาวเหมือนผ้าห่อศพ เธอยืนเงียบไม่ขยับแต่ริมฝีปากค่อยๆแย้มรอยยิ้มออกมา ชายเศรษฐีพยายามคลานหนี อย่าเข้ามาเขาตะโกน แต่เธอคนนั้นไม่หยุด ทุกครั้งที่ฟ้าแลบเธอจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีก จากปลายห้องจนถึงกลางห้อง จนถึงตรงหน้าเขา เสียงปังดังจากประตูด้านหลัง แขกบางคนที่หนีออกมาได้พยายามเปิดแต่เปิดไม่ออก เสียงเคาะประตูดังสนั่นเหมือนมีคนพยายามหนีตายจากอีกฝั่ง แต่ภายในห้องกลับเต็มไปด้วยความเย็นยะเยือก เจ้าสาวยืนตัวแข็ง เธอมองเห็นเงาในกระจกที่ผนัง เงาของหญิงปริศนาแต่กลับมีสองร่าง อีกหนึ่งร่างนั้นใบหน้าเหมือนเธอทุกประการ เธอหอบหายใจแรง ไม่มันไม่จริง เงาในกระจกยิ้มตอบ ริมฝีปากค่อยๆขยับ เจ้าสาวมีได้แค่หนึ่ง กระจกแตกดังเพลง เศษกระจกปลิวกระจายกลางอากาศ ไฟทั้งห้องติดขึ้นทันที แต่หญิงปริศนาหายไปแล้วเหลือเพียงชายเศรษฐีที่หมดแรงนั่งพิงผนัง เขาหันมาทางเจ้าสาวน้ำตาไหลพราก มันจบแล้วเขาพูดเสียงแผ่ว ผมคิดว่าเธอจะยกโทษให้ แต่ก่อนที่เธอจะตอบเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังเขา หัวเราะช้าๆแผ่วๆเหมือนมาจากใต้ดิน ชายเศรษฐีหันกลับไป แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแข็งค้าง มือซีดขาวคู่หนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นจากพื้นไม้เก่า ตามด้วยเส้นผมยาวสีดำเปียกโชก เธอกำลังคลานออกมาช้าๆสายตาเย็นชาและริมฝีปากที่ขยับพูดคำเดิมซ้ำๆว่า ฉันบอกแล้วถึงตาคุณแล้ว และในวินาทีนั้น เสียงกรีดร้องของชายเศรษฐีก็ดังก้องสะท้อนทั่วห้อง ไฟในงานดับวูบอีกครั้ง ทุกอย่างตกสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา และเสียงฝีเท้าเปียกน้ำที่ยังคงเดินอยู่ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาจนอยู่ข้างหลังเธอ เธอไม่กล้าหันกลับไป ร่างแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็งในห้องเย็น เสียงฝีเท้าแจะแจะดังใกล้ขึ้นทุกวินาที อากาศรอบตัวเริ่มเย็นจนมองเห็นลมหายใจเป็นไอขาว กลิ่นดอกไม้เน่าผสมกลิ่นเหล็กเก่าลอยเข้าจมูก ลมหายใจของเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงสะท้อนในหูตัวเอง เธอยกมือขึ้นช้าๆ มือสั่นไม่หยุด อย่ามายุ่งกับฉัน เสียงเธอสั่นเบาๆ แต่เสียงตอบกลับกลับมากระซิบใกล้หู ฉันไม่ได้มายุ่ง ฉันแค่มาทวงสิ่งที่เธอขโมยไป เลือดในกายเหมือนหยุดไหล เสียงหัวเราะของหญิงคนนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้ดังรอบตัวราวกับมาจากทุกทิศทาง แสงไฟในห้องกระพริบติดติดดับดับ เงาของผู้หญิงหลายคนเริ่มปรากฏบนผนัง ทุกเงายืนในชุดเจ้าสาวที่ขาดวิ่น บางเงาไม่มีหน้าบางเงามีรอยยิ้มกว้างจนผิดธรรมชาติ เจ้าสาวเริ่มถอยหลัง เท้าเหยียบโดนเศษกระจกแตก เสียงดัง แกร้งทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว เมื่อก้มมองเธอเห็นเลือดซึมออกจากฝ่าเท้า แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ ในกระจกที่พื้นเธอเห็นตัวเองยืนยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มของเธอ แต่เป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่สวมหน้าเธออยู่ เธอหันไปมองกระจกอีกบาน เงาในนั้นขยับทั้งที่เธอยังยืนนิ่ง ริมฝีปากในเงากระซิบช้าๆ เจ้าสาวมีได้เพียงหนึ่ง เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงร้องสะท้อนกลับมาเหมือนถูกกลืนเข้าไปในกำแพง ไฟดับสนิทอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนกับเสียงลมหายใจที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆ จากมุมห้องเงาของหญิงชุดเทาโผล่ออกมาอีกครั้ง ตอนนี้ผมของเธอพันรอบลำคอชายเศรษฐี เขาพยายามดิ้นแต่ไร้แรง เสียงของเธอกระซิบเย็นชา สัญญาคือสัญญา เสียงกระดูกหักกรอบดังสะท้อนทั่วห้อง เจ้าสาวทรุดลงกับพื้นมือปิดปากไม่ให้กรีดร้อง แต่สายตาไม่อาจละจากภาพตรงหน้า ชายคนนั้นทรุดลงช้าๆ ร่างเขานิ่งก่อนล้มพับจมพื้นเย็นเยียบ ฝนยังคงตก แต่เสียงหยดน้ำเริ่มเปลี่ยนไป จากเสียงฝนกลายเป็นเสียงน้ำหยดที่หนืดหนาเหมือนเลือด หญิงชุดเทาหันมามองเจ้าสาว ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยังคงแย้มรอยยิ้ม ตอนนี้เขาไม่ใช่ของใครอีกแล้ว เธอเดินเข้าใกล้ช้าๆ เท้าเปียกน้ำลากบนพื้นดัง แจกแจก สายตาของเธอมืดดำราวกับไม่มีรูม่านตา เจ้าสาวถอยหลังจนชนผนัง คุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงเธอสั่น หญิงชุดเทาหยุดอยู่ตรงหน้า ยื่นมือเย็นเฉียบแตะหน้าผากเธอเบาๆ ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ฉันแค่อยากให้คุณจำว่าเจ้าสาวที่แท้จริงคือใคร ทันใดนั้นแสงฟ้าแลบอีกครั้ง และภาพในห้องเปลี่ยนไป ไม่มีร่างของชายเศรษฐี ไม่มีแขกไม่มีเสียงฝน เธอยืนอยู่กลางห้องที่เงียบงัน ห้องโล่งๆที่ปกคลุมด้วยผ้าขาวเก่าและกลิ่นฝุ่น เธอมองไปรอบตัว นี่มันที่ไหน แต่เมื่อเธอก้มลงเธอเห็นบางสิ่งบนพื้น เป็นกรอบรูปเก่า ภาพข้างในคือหญิงในชุดเจ้าสาวที่หน้าเหมือนเธอทุกประการ แต่ในมือหญิงในรูปถือดอกไม้สีดำ เธอเริ่มหายใจถี่ เธอพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่เมื่อเปิดออกสิ่งที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่แขก ไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นห้องอีกห้องหนึ่งห้องที่เหมือนกันทุกอย่าง และตรงกลางห้องนั้น มีเจ้าสาวอีกคน ยืนหันหลังอยู่ในชุดเดียวกับเธอ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับเจ้าสาวคนต่อไป เธอก้าวถอยหลัง แต่ทุกครั้งที่ถอยร่างในห้องกลับขยับตาม จนกระทั่งเธอชนกำแพงอีกด้าน และร่างนั้นหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าเหมือนเธอทุกอย่าง แต่ดวงตาว่างเปล่า และเธอก็เริ่มเข้าใจ ว่าบางทีเธออาจไม่ได้อยู่ในงานแต่งงานอีกต่อไปแล้ว แต่อยู่ในสถานที่ที่เจ้าสาวทุกคนไม่มีวันได้จากไปเลย เสียงนาฬิกาเก่าดัง ติ๊กตอก ช้าและยาวนานเหมือนเวลาหยุดนิ่งในบ้านร้างนั้น เจ้าสาวสาวนั่งนิ่งอยู่กลางห้องดวงตาเหม่อลอย เธอไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน เพราะนับจากที่หญิงชุดเทาหันหน้ามาทุกอย่างก็ดับวูบไป เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงเช้าสีส้มอ่อนลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆ ห้องที่เคยมืดมิดกลับเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม ไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอและความว่างเปล่า เธอลุกขึ้นช้าๆเดินสำรวจไปรอบห้อง ข้างเตียงมีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ หน้าปกซีดจนอ่านแทบไม่ออก แต่เมื่อเธอเปิดดูหน้าข้างในเต็มไปด้วยตัวอักษรจางๆ เป็นชื่อผู้หญิงหลายคน ทุกชื่อมีคำว่า เจ้าสาว ต่อท้าย เธอพลิกหน้าต่อต่อไป จนมาถึงหน้าสุดท้ายที่เพิ่งถูกเขียนเมื่อไม่นานนี้ ชื่อของเธอปรากฏอยู่ตรงนั้น และข้างล่างเขียนด้วยลายมือสีแดงจางๆ ครบแล้ววงจรของเจ้าสาว ทันใดนั้นประตูห้องเปิดออกเองอย่างช้าๆ สายลมอุ่นพัดเข้ามากลิ่นดอกมะลิหอมจางๆลอยผ่าน แสงสว่างจากด้านนอกเริ่มไหลเข้ามา ทำให้ทุกสิ่งในห้องที่เคยมืดมนค่อยๆจางหายไป หญิงชุดเทาปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มเย็นชาอีกต่อไป ขอบคุณ เธอกระซิบเสียงเบา เจ้าสาวคนสุดท้ายได้ปลดปล่อยพวกเราแล้ว ร่างของหญิงชุดเทาค่อยๆจางลง พร้อมกับแสงสีทองอบอุ่นที่ปกคลุมทั่วห้อง ภาพของเจ้าสาวในกระจกทั้งหมดเริ่มเลือนหาย เหลือเพียงเงาของหญิงคนหนึ่งที่ยิ้มด้วยความสงบ เจ้าสาวสาวรู้สึกเหมือนภาระบางอย่างได้หลุดออกจากอก เธอเดินไปที่ประตู คราวนี้เมื่อเปิดออก สิ่งที่เห็นคือสวนดอกไม้ขาวสะพรั่งและท้องฟ้าแจ่มใส เธอสูดลมหายใจลึก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงของหญิงชุดเทายังดังอยู่ในลม จงใช้ชีวิตให้สมกับคนที่ยังอยู่และอย่าหันกลับมา เธอก้าวออกจากบ้านหลังนั้น ดอกไม้สีขาวร่วงลงมาจากต้นมะลิ ข้างในบ้านทุกสิ่งกลับกลายเป็นเงียบงัน ประตูปิดลงเองอย่างแผ่วเบา และบนผนังห้องกรอบรูปเก่าค่อยๆแตกเป็นผง เหลือเพียงเสียงสุดท้ายที่ลอยผ่านอากาศ ในที่สุดเจ้าสาวทุกคนก็ได้พักแล้ว แสงแดดยามเช้าสาดผ่านเงาไม้ หญิงสาวเดินหายไปบนทางเดินที่ทอดยาว พร้อมรอยยิ้มที่แท้จริงครั้งแรกในชีวิต จบ